ครับในช่วงที่3เปิดสายดูหมอนะครับในช่วงนี้เราจะมาดูดวงกันแบบชิวๆครับ ชนแก้วกับอาจารย์นิดนึงนะฮะ
ครับผมอ่ะ
ครับคุณสันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสัน
สวัสดีครับ
คุณสันครับ ยังไม่มา ฮัลโหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินสัญญาณชัดเจนไหมครับ
ถ้ายังไม่ได้ยิน
โอเคครับผมนะฮะเอาละเราเปิดรับสายแล้วมาอยู่ 029349561-2 นะครับเรามาต่อกันอ๋อมีนะฮะมีต่อเข้ามาแล้วสวัสดีครับ
คนอื่นเลย
โหล
ครับ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับผม วันเดือนปีเกิด
วันก่อนอาจารย์อาทิตย์ที่แล้วดูอาจารย์บอกว่า ไปไหว้พระเปล่าไปเขาคิชกูฏ
เป็นไงบ้างไปหรือยัง
แต่นี่ไม่ใช่เขาคิชกูฏมันก็เขาเหมือนกันนะ
แล้วดีไหมล่ะครับ
อาจารย์นี่ เก่งนะ พอพูดได้ไปปั๊บเลย มีคนมาชวนไป
จะถามอะไรล่ะ
ดู ผมรู้ว่า จะมีโชคลาภไหมอาจารย์
โคราชนะฮะ
หวังไว้เรื่อยเลยแต่คงไม่ได้
ที่ผ่านมานี่ได้ทานน้ำตกหมูน้ำตกอะไรบ้างเปล่า
ที่ไปไหว้พระเนี่ยจะมีโชคลาภไหมติดตัวมาบ้างหรือเปล่า
เอาล่ะ เดี๋ยวให้น้องซีเขาโชว์ไพ่ให้ดูนะครับเรื่องของโชคลาภไปเขามาแล้วใช่ไหมครับทำบุญแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นรอผลรอเทวดากันนิดนึงว่าจะได้อะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ ซื้อลอตเตอรี่แล้วใช่ไหมครับ
ยังเลยอาจารย์
เอาไปซื้อซะไปซื้อซะใบสองใบนะฮะ
แล้วฮะพรุ่งนี้ไปซื้อเลยใช่ไหม
อาจจะมีนะ อาจจะมีอะไรครับมีครับไพ่ถึงเงินมันขึ้นมาก็เล็กๆน้อยๆนะครับนะครับ
เหรอ
ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันก็เขาเรียกว่าเป็นขวัญถุงจากบุญที่ทำมาก็อาจจะได้ถ้าไม่ถูกคุณก็จะมีคนเอาตังมาให้นะครับ
อ๋อไม่ถูกไม่มีคนเอาตังค์มาให้เลยไงอาจารย์
นะครับ มีสิ
งง
ลูกๆหลานๆนะญาติมิตรสนิทมิตรสหายนะฮะ
อ๋อ ลาภลอยอย่างอื่นคือไม่ได้ถูกลอตเตอรี่แต่มีเงินอย่างอื่นมาให้
คือดูในตอนนี้มันเขาเรียกว่าคนเขา มาหาเราด้วยความรักความคิดถึงครับ จะเป็นอย่างนั้นฮะ
อะไรฮะ
คือจะมีคนคิดถึงบ่อยครับในช่วงนี้ นะ
ความคิดใหม่ๆ
มีคนมาคิดถึงบ่อยมาหาบ่อย ในช่วงนี้
อ๋อสัญญาณไม่ค่อยดีอาจารย์
ไม่เป็นไรก็จะมีคนมาคิดถึงมาหาบ่อยนะครับ
อ่าฮะ
ก็ขอให้ทำอารมณ์ดีแล้วก็พูดคุยกันไปนะครับไอ้เรื่องของตัวเลขอะไรต่ออะไรอย่าไปยึดติดมันมากนักนะฮะ
อ๋ออย่าไปยึดติดมัน
ใช่ใช่โชควันดีโชคดีเดี๋ยวก็มาเองครับไม่ต้องกลัวหรอกเดือนหน้าเนี่ยนะ
อ๋อ ได้ได้ค่ะอาจารย์
ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะ
ขอบพระคุณครับ ครับผม
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วครับมาสายต่อไปเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับชื่อคุณอะไร
ครับ
ค่ะชื่อคุณกัญญากรค่ะ
ครับ ครับเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่10วันพุธที่15กันยา ปีมะเสง08ค่ะ
ครับ ครับผม
2508ปีมะเสงนะฮะ
ครับ ถามเรื่องอะไรครับ
ค่ะ
ถามอะไรเอ่ย
อ๋ออยากจะถามเกี่ยวกับโชคลาภเหมือนกันนะคะอาจารย์คะโชคลาภแล้วก็เอาโชคลาภค่ะ
อ๋อ วันพุธใช่ไหมครับเกิดวันพุธใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนวันพุธเนี่ยก็ในช่วงแรกที่ดูไปก็คือว่าถ้าอยู่เฉยๆก่อนตอนนี้นะครับไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะแยะนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอให้นิ่งๆไปก่อนแล้วกันนะครับมันจะเสียมากกว่าได้นะ ผมว่าจะเป็นอย่างนั้นก็เพราะฉะนั้นถ้าอยู่กับครอบครัวสบายๆอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเขาเรียกอะไรต้องไปเสี่ยงโชคใช่ไหมฮะชีวิตประจำวันจำเป็นไหมครับไม่จำเป็นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ถือว่าดีอยู่แล้วนะผมว่า
ค่ะอาจารย์คะแต่ทำไมเวลา
ครับ
ช่วงเนี้ยค่ะจะโดนแบบใส่ความอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ความที่
มีปากเสียงอย่างเงี้ยค่ะ
ความที่คุณเป็นคนที่อาจจะเขาเรียกว่าไม่สู้คนหรือเปล่า นะฮะอาจจะรู้สึกว่านิ่งๆจะดีกว่าประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าไปเขาเรียกว่าไปต่อยอดในเรื่องของความขัดแย้งเลยแต่ถ้าจำเป็นคุณอยากจะฮึดสู้ใช้อีกคนหนึ่งแล้วกันไหว้วานเขาหน่อยนะฮะให้เขาลุยให้ประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์คะแต่โชคลาภไม่มีใช่ไหมคะ
และเขาก็จะช่วยคุณอย่างเต็มใจ โชคลาภยังไม่ดีครับไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ในตอนนี้นะฮะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับนะฮะ ต้องดูละครบ่อยๆนะครับอาจารย์นะฮะ
นะต้องอย่างนั้นแหละ
ครับผมสวัสดีครับสายต่อไป
นะฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดูดวงค่ะ
ว่ามาเลย
ครับชื่อคุณอะไรครับ
กำไรค่ะ
คุณกำไลเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่19มกราวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์มกราคมวันอาทิตย์
19 มกราคมวันอาทิตย์ปี
07
07นะครับถามเรื่องอะไรครับ
07
เรื่องการงานโชคลาภถามได้สองอย่างเลยค่ะ
ได้หมดแล้วครับอ่ะจะกำไรไหมนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวคุณกำไรรอสักครู่นะฮะ
ค่ะ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ แม่บ้านบริษัท
อ๋อแม่บ้านบริษัทนะฮะเอาละ คุณกำไรอาจจะต้องระวังเรื่องหนี้สินนะฮะอาจจะไม่กำไรในช่วงนี้นะเพราะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีหนี้เยอะมันจะรู้สึกว่าแย่นะเพราะฉะนั้นก็ ใช้จ่ายอย่างประหยัดแล้วก็ขยันให้มากขึ้นนะครับคุณกำไร นะครับโชคลาภถามหาจากเพื่อนละกันนะครับตามเพื่อนไปครับอาจจะได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นของตัวเราเองเนี่ยมันยังก็ไม่มีอะไรโดดเด่นครับมันจะเหนื่อยมากกว่าถึงจะได้เงินนะครับคุณต้องเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
พยายามหาจ็อบพิเศษทำเพิ่มนะครับน่าจะดีกว่า นะครับ
ค่ะ
เรื่องของโชคลาภยังมาไม่ถึงในตอนนี้ครับนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ นะฮะแต่ยังไงก็ตามเพื่อนไปแล้วกันถ้าเพื่อนเขาว่าไงนะฮะก็ว่างั้นนะ
ค่ะค่ะ
โชคดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะวันนี้สายแน่นเลยครับอาจารย์มาต่ออีกหนึ่งสายสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหผู้หญิงหมดเลยนะฮะวันนี้
เชิญครับวันเดือนปีเกิด
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ว่าไงนะคะ
ชื่อคุณอะไรครับผม
อ๋อประภาสีค่ะ
คุณประภาสีเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อวันที่10 กรกฎาคม 05ค่ะวันอังคารค่ะ
10 กรกฎาคม 05 นะครับ
ครับผม
ครับถามเรื่องอะไรครับ
อยากทราบเรื่อง
อ๋อว่าจะถามว่าจะขายที่ได้ไหม
ขายที่ได้ไหมนะครับเป็นที่ของคุณเองหรือเปล่า
ค่ะ
โอเคนะครับ คืออย่างนี้นะครับมีคนมาติดต่อต่อรองอะไรต่อมีอะไรมันไม่จบเรื่องราคาแล้วก็เรื่องสารพัดเรื่องเลยนะตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าเขาเรียกว่าถ้าคุณมีราคาในใจที่อ่อนโอนอ่อนผ่อนตามแล้วลดกันได้เนี่ยถือว่าจะขายได้นะ ผมว่าที่นี้
อ๋อ ก่อน ก่อนเมษาไหมคะ
ก่อนเมษาไหมก็น่าจะเลื่อนไปอีกนะครับ
อ๋อ
คือไพ่สองใบเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ายังไม่สำเร็จนะฮะใช้เวลาอาจจะ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะครึ่งปีเลยนะครับประมาณนั้น
ถึงสิ้นปีเลยเหรอคะ
เกือบๆครับเลยครึ่งปีไปแล้วนะครับ
อ๋อ
นะฮะ ก็ถือว่าให้คุณลองตัดสินใจดูใหม่ว่าราคาที่คนอื่นเขาต่อรองมาเนี่ยรับได้ไหมลองดูนะฮะลองดูสถานการณ์เรื่องราคาแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้อย่างว่าครับการลงทุนอะไรต่างๆนานาคนยังชะลอกันอยู่นะครับ คุณก็เลยเขาเรียกว่าถ้ารีบไปก็เดี๋ยวจะกลายเป็นขายของถูกเกินไปนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใจเย็นครับทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะครับทำความดีเยอะๆประมาณเดือน6เดือน7เดือน8เนี่ยจะมีข่าวดีครับ นะครับ
อ๋อ
มีอะไรสงสัย
และโชคลาภนะคะ
โชคลาภตอนนี้ยังไม่มีอะไรเด่นครับนะครับ
อ๋อ
ต้องตามคนอื่นไปก่อน นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับที่โทรเข้ามานะฮะ
ครับสวัสดีครับ ครับมาต่ออีกหนึ่งสายสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
คุณสัน
แม่ผมคิดถึงนี่แหละโทรมาบ่อยแล้วเกรงใจอาจารย์
ว่ามาฮะ
ว่าเดือนหน้าเป็นไงงานการเงินเนี่ยดีขึ้นหรือยัง
เดือนหน้านี่มีนาคมแล้ว
ครับ
ผ่านวันเกิดคุณสารมาแล้วนะ
นี่ยังนี่2 วันวันที่ 28 กุมภาพันธ์
อีก 2 วัน งานก็ Happy Birthday ล่วงหน้าเลยนะฮะ
ขอบคุณมากนะอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับขอให้เฮงๆ
ให้อาจารย์ร่ำรวยด้วยนะครับอาจารย์
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
เอาละดูดวงคุณสารกันนิดนึงนะครับ
ครับ
ก่อนจะเกิดก่อนจะถึงวันเกิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาที่มันยุ่งๆนะในตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณสารก็ผ่านไปได้นะครับอะไรที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปโต้ตอบก็เดินเดินหนีบ้างครับคุณสารนะฮะ
ครับ ได้ครับ
เดินหนีบ้างมันไม่ใช่เรื่องของเราก็ให้คนอื่นเขาจัดการไปนะครับเดินหันหลังไปเลยตามรูปนะฮะ
ได้ครับ ครับ
แล้วก็หาเวลาว่างดูแลตัวเองนะครับ
ครับ
คุณสารตอนนี้ก็อย่าไปเสี่ยงโชคอะไรนะครับรอนิดหนึ่งให้พ้นวันเกิดของเราไปเนี่ยก็คิดว่าในต้นเดือนมีนาขึ้นไปเนี่ย
ครับ
โอกาสดีๆมันกำลังจะเข้ามานะครับ
มีนะลูกค้าเข้ามาไหม
ใช่สัปดาห์นี้นิ่งๆก่อนสัปดาห์ต้นเดือนมีนาไปแล้วก็โอเคครับมีครับลูกค้า
โอ้ยเงียบสนิทเลยอาจารย์
มันเงียบ
มึงไม่ได้ทำงานอะไรเงียบไปเลยอาจารย์
ใช่ คือข่าวของเมืองไทยเนี่ยตอนนี้อย่างว่านะฮะเท่าที่ทราบ
มันไปทั่วโลกแล้วอาจารย์
ข่าวของเมืองไทยเนี่ยมันกระฉ่อนไปจนนะครับมันก็เป็นไปตามสถานการณ์นะฮะ
ใช่คนเขามองมันในแง่ลบไปแล้วอาจารย์
ใช่แต่ลูกค้าคุณสัน
ว่ามันไม่มีจบครับ
เขายังคิดถึงอยู่ยังอยู่ในใจนะ
ครับ ครับ
ฮะยังไงก็กลับมาครับไม่ต้องกลัว
มีนะมีออเดอร์เข้ามาเยอะนะ
มีครับแต่สถานการณ์ในตอนนี้ก็คือต้องประคับประคองกันไป
ครับ
ใช่ใช่โอ้เงียบสนิทเลยอาจารย์มีไม่ใช่ผมคนเดียวนะคนหนึ่งก็เงียบไปด้วยอาจารย์
<laughs> นะฮะ ใช่ก็แทบจะทั้งระบบเลยนะครับ
แล้วการเงินผมดีขึ้นไหมอาจารย์
การเงินจะใช้เขาเรียกว่าหมุนจากของเก่าของใหม่ไปอย่างเงี้ยนะครับ
ได้นะไปได้หมดละ
จะไปได้อย่างนี้นะฮะ
หมุนทันนะอาจารย์
ครับผมก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับนิ่งๆสบายๆ
ขอบคุณมากอาจารย์ ครับขอการโชคดีนะครับอาจารย์
ขอบพระคุณครับ Happy Birthday ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
Happy Birthday ด้วยนะครับผมนะฮะ
ล่วงหน้าไปนะฮะ
คุณสันกับทีมเขาเรียกว่าทีมงานบ้านโหราก็อยู่ในใจคุณสันตลอดด้วยนะฮะ
แน่นอนครับ
เอาละนะครับมาต่ออีกหนึ่งสายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อภัคมลค่ะ
พระขมล
พักขมลนะครับเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
11 กุมภาค่ะ
ครับปีพศ
35ค่ะ
11 กุมภาพันธ์
35
35วันนี้ถามเรื่องอะไรครับ
คือหนูเปลี่ยนงานใหม่อะค่ะ อยากรู้ว่ามันจะดีไหมอะค่ะ
เปลี่ยนงานใหม่แล้ว
ค่ะ
11 กุมภาวันนี้ก็เลยวันเกิดมาแล้วนะฮะ ถามว่าดีไหม งานใหม่ดีนะครับถ้ามีแฟนที่ทำงานทำอยู่ด้วยกันมีไหมฮะ
ไม่อะค่ะมีแต่เป็นญาติอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีนะ นะฮะคืออย่างนี้งานใหม่กำลังจะเข้ากันได้ดีแต่ว่าต้องต่อสู้นิดนึงแล้วกันนะครับอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันจุกจิกหยุมหยิมทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะ มันจะขัดแย้งกับคนบางคนก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ คุณเป็นคนที่อารมณ์ไม่ร้อนเท่าไหร่นะผมว่าก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ค่ะ
งานถึง
แล้วความรัก
อะไรนะ
และความรักเป็นไงบ้างคะ
ความรักน่าจะดีนะครับ กำลังดูใครสักคนสองคนอยู่หรือเปล่าฮะตอนนี้ นะ
ก็คุยบ้างค่ะ
สองสามคนเลยนะฮะประมาณนั้นนะฮะก็ ให้ต่อคิวกันดีๆแล้วกันนะครับก็ค่อยเลือกไปนะครับคุณจะมีความรักที่ดีนะไม่เป็นไรนะครับขอให้ เลือกคนที่มั่นคงและแน่วแน่แล้วกันนะครับ
ค่ะ แต่การงานคือดีแน่ใช่ไหมคะ
การงานก็โอเคครับไปได้ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะขอให้โชคดีแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาล่ะครับมาต่อกันที่ SMS กันต่อดีกว่าครับคุณศิรวิทย์เหมชีวินครับเกิดวันที่17นะครับตุลาคมปี33วันพุธปีมะเมีย
เชิญครับ 17 ตุลาปีมะเมียนะครับ
ใช่ครับ ครับผมถามเรื่องความรักกับการงานครับ
ครับ ปีมะเมียหลายคนบอกว่าอาจารย์มันค่อนข้างจะชงเอามากๆบางทีก็ร่วมชงกับเขาบางทีก็หลายคนบอกว่าทำไงดีชงเองกินเองตลอดเลยโชคลาภไม่มาเลยนะฮะปีมะเมียเอาอย่างนี้ครับ ในเรื่องครอบครัวแล้วก็ในเรื่องสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ในตอนนี้ก็อาจจะมากมายแล้วแก้ปัญหาไม่ตกเพราะฉะนั้นก็ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับเลือกปัญหาที่คุณมีอยู่แก้ไขกันทีละข้ออันไหนยัง ตกลงอะไรกับใครยังไม่ได้ก็ปล่อยแล้วก็รอเวลากันไปสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะเขาเรียกว่าตกลงกันได้นะครับไพ่สามถ้วยก็ถือว่ามีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยก็มักจะเคลียร์กันได้นะครับแต่ใช้เวลานิดหนึ่งแล้วกันเพราะไพ่ดาบมันล้อมตัวอยู่ ค่อยๆแก้ทีละเรื่องแล้วกันนะครับ
ครับแล้วเรื่องความรักนะครับอาจารย์
ความรักเนี่ย ครอบครัวนะครับไพ่หมายเลข10ถ้วยเนี่ยถือว่าจะประสบผลสำเร็จดีครับ
ครับ ครับนะฮะมาต่อกันที่ SMS ต่อมาครับเกิดวันที่7มีนาคมปี13นะครับผม
ครับ
แล้วก็ มีดวงเนื้อคู่ไหมครับ
7 มีนา 13นะฮะ
ครับผม
น่าจะเป็น ราศีกุม
ครับ
นะครับอยู่ในราศีกุมถามเนื้อคู่ใช่ไหมฮะ จะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะฮะ
ถามว่า
มีเขาคนที่ส่งมาเนี่ยเกิดวันที่7มีนาคมปี 2513ส่วนเนื้อคู่เขาเนี่ยคือแฟนของเขาเนี่ยนะครับเกิด14เมษายนปี
ครับ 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 ครับ
03ดวงเนื้อคู่กันไหมครับ
ดวงสมพงษ์หรือเปล่า
ดวงสมพงษ์หรือเปล่า
โอเค ผมว่าคนท่านที่ถามมาเนี่ยอาจจะมีสองคนนะฮะ <laughs> เพราะว่าไพ่ที่หยิบมาเนี่ยมีอัศวินสองท่านนะถ้าดูบนจอเนี่ยมีคนถือถ้วยกับมีคนถือดาบนะครับชอบแบบไหนครับ
ครับ
เร็วแรงหรือว่านุ่มลึกนะฮะคุณเลือกไปเลยนะครับนิสัยแบบไหนที่คุณต้องการเนี่ยผมว่าก็ได้หมดนะครับเพราะว่าไพ่เทวดาเป่าแต่ก็หมายถึงว่าคู่ของคุณกำลังจะมาถามว่าดวงสมพงษ์กันหรือไม่ก็สมพงษ์ทั้งนั้นแหละครับ
ครับ ครับ
ใช้ได้ครับ
นะฮะมาต่อกันที่ SMS สุดท้ายนะครับ เกิดวันพฤหัสบดีครับที่11พฤษภาคมปี32ครับถามว่าเมื่อไหร่จะมีคู่ครองครับ
11 พฤษภาคม
ครับ
32นะฮะหญิงหรือชายไม่ทราบนะ
ไม่ทราบครับผม
เมื่อไหร่จะมีพอๆกับว่าเกิดหรือยังนะฮะเนื้อคู่ <laughs> โอเค เอาละ 32นะครับปี32เนื้อคู่ของคุณนะครับถามว่าเมื่อไหร่จะมีเอาเป็นว่ายังไม่ใช่เนื้อคู่แล้วกันนะครับเป็นคนที่จะเข้ามาติดต่อพูดคุยไพ่สองดาบเขาเรียกว่าเป็นคนที่คุณจะต้องคุยกับคนที่อาจจะยังไม่เห็นหน้าค่าตากันมาก่อนนะครับน่าจะมาจากประมาณโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายแหล่นะครับไปปิ๊งใครออนไลน์ไว้ดูดีๆแล้วกันนะครับอาจจะลุยมาแบบนึกไม่ฝันนะครับถามว่าประสบความสำเร็จดีไหมคงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับมันเป็นแค่ ความต้องการชั่วครั้งชั่วคราวนะครับบางทีคุยกันไปพอมาเจอตัวจริงกันแล้วไม่ถูกใจต่างคนต่างไปครับ เป็นอย่างนี้ครับ
ครับ นะฮะและนี่คือดวงนะครับที่ดูจาก SMS แล้วก็สายหน้าไมค์ที่โทรเข้ามาในช่วงนี้นะครับผมส่วนใครที่โทรเข้ามาไม่ทันนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าในอาทิตย์หน้านะครับทุกๆวันพุธนะครับอาจารย์มดก็จะมาที่รายการบ้านโหราศาสตร์นะครับมาทำนายใช้ศาสตร์นะครับ24แล้วก็ไพ่ทาโร่นะครับในการทำนายดูดวงให้กับคุณผู้ชมด้วยใครที่อยากจะดูกับอาจารย์เพิ่มเติมนะครับอย่าลืมและกันโทรไปที่ 087-858-9950 นะครับเบอร์ขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์มดมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
วันพรุ่งนี้นะครับบ้านโหราศาสตร์นะครับก็จะมากันในศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยใครที่อยากจะปรับแต่ง ต่อแต่งเติมบ้านหรือว่าจะย้ายที่อยู่ใหม่แล้วก็อยากจะสอบถามในเรื่องของฮวงจุ้ยวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับขอบคุณ SMS ทุกข้อความแล้วก็สายหน้าไมค์ทุกสายที่โทรเข้ามาร่วมคุยกันด้วยนะครับวันนี้ซีและอาจารย์มดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ